สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของ KengNokkalaruralway ครับท่านผู้ชมวันนี้ไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดคันนะครับผมจำนวนสิบห้าคันครับท่านผู้ชมแบ่งไว้สาวครับผม ทยอยทยอยหายหายไปครับผมด้วยเหยื่อของเรานะครับผมไอ้เก่งคูดไอ้ไส้เดือนดำนะครับผมว่าหรือว่าขี้ตะคูนะครับท่านผู้ชมมาชมกันนะครับผมว่า ไอ้เก่งจะใส่อ่าไว้ตรงไหนพ่องนะครับผมหรือว่าถ้าหากไอ้ไส้เดือนของเราวิทนะครับไอ้เก่งจะใส่ตามจำนวนมันนะครับผมไปครับท่านผู้ชมมาใส่กันครับผมก่อนที่มันจะมืดครับไปครับ แหวกหน่อยครับผมจอกแหน่นักเกินครับท่านผู้ชมนี่มันจะหวานเบสเขานะครับ นะครับผมทำกันซอยเลยอุ้ย โอเคครับผมหลังแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไปหลังต่อไปแล้วครับ มันมันมัน ไปครับผม ไปหลังต่อไปเลย อึ๊บ เกี่ยวเบ็ดไส้เดือนนะครับผม ไอ้เก่งจะเกี่ยว แบบนี้เลยนะครับ ขอเบ็ดเข้าตรงหัวมัน งอนิดนึง แล้วก็สลับนะครับผม สลับ เหลือหัวไว้นิดนึงฮะเหลือหัวไว้มันดิ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมมาใส่ต่อเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับไปหลังต่อไปเลย ไปครับผม ใส่ตรงนี้อีกสักหมายหนึ่งครับผมท่านผู้ชมไอ้เก่งใส่เบ็ดจำนวนสิบห้าคันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมและประมาณสักสองสองทุ่มนิดๆนะฮะเราจะขึ้นมาจอยตัวกันนะครับท่านผู้ชม พอมืดแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> เหมือนจะค่ำแล้วผมมืดแล้วครับผมไปครับท่านผู้ชมสองทุ่มกว่านิดๆเรามาเจอกันณจุดนี้นะครับผมเราจะมาใจเบ็ดหรือว่ามายามเบ็ดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมไปครับผม วันนี้กลับบ้านไปทำอาหารก่อนครับผมไปครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกันไปเก่งตอนเช้านะครับผมเอามาใจเบ็ดของเรานะครับผมเดี๋ยวเอาจะไปใจ เริ่มตั้งแต่จุดปุ้นนะครับผม จุดปุ้นมาแล้วก็วนมาหาที่รถไปนะครับไปครับท่านผู้ชมไปดูแล้วครับไปดูหลังแรกแล้วครับเรามาชมหลังแรกกันเลยนะครับผม แต่ขึ้นมาได้ขึ้นมาสักคำครับท่านผู้ชม มีเหตุฮื้อทำให้เลื่อนเสียดายขนาดมาได้มาแท่งเหยื่อถ้ามันหมดเนี่ยโอ้แย่เลย โอ้เรียบร้อยครับโอ้นี่เหยื่อยังมีอยู่ครับท่านผู้ชม ไอ้ที่เหยื่อมีนี่เด็กเก่งจะละไว้นะครับผม ละไว้บื้นไปแรงก็มาดูมคำนะครับ ไปครับไปหลังต่อไปเลย เอ๊ดูแล้วสถานการณ์มันแปลกๆครับท่านผู้ชมผ่านมาสี่ห้าหลัง เหยื่อล่อนมดกุหลังนะครับผมแต่บัดติดป่าครับ มันเปลี่ยนไปได้ครับนี่ ดูฮะ เอ๊ะงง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  สถานการณ์แปลกๆทำไมนะ มันน่าจะติดสักตัวนะ อันนี้ เหยื่อล่อนมดครับท่านผู้ชม แต่มันแบบติดป่าเลยนะครับ มันเนี่ยครับผม ยายเก่งบอกนะครับ คือ อ่าพานมันเยอะนะท่านผู้ชมเนาะ คูยากนะครับแต่เราไม่ได้มาใจอ่ะ ไปครับไปหลังต่อไปแล้วครับผม เอ๊ะมันแปลกๆนะท่านผู้ชมนะ ที่จริงมันน่าจะได้ปลานะครับผม ขนาดที่เก่งใส่เบ็ดขวดนะครับมันยังถูกนะครับท่านผู้ชมแต่นี่ใจเบ็ดกล่อง มันเหลือแต่เบ็ดครับท่านผู้ชม ปลาบติดนะครับ แปลกเนาะ ไปครับผมไปหลังต่อไปนะครับ เอ๊แปลกๆครับท่านผู้ชม เหยื่อร่อนหมดนะครับผมแต่ละหลัง แต่บติดป่านะครับ มันแปลกนะครับผมขนาดได้เก่งใส่เบ็ดขวดนะครับมันยังติดนะฮะท่านผู้ชมแต่เขาเอาเบ็ดกล่องมามันบติดนะครับ ไอ้เก่งว่าต้องมีอย่าง อ่าเป็น อาหารแล้วครับผมแบบปกติแล้วครับ เบ็ดทุกหลังฮะโดนกินเหยื่อหมดครับผมแต่ไม่ติดครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสรุปคือเบสสิบห้าหลังของเรา บ่โดนปลาสักตัวเลยครับแต่เหยื่อหายหมดแล้วครับท่านผู้ชม มันเป็นอย่างนี้ครับผมถ้าเราบ่ได้มาจอยหรือว่าเราบ่ได้มายามนะครับผม เพราะว่าพานมันเยอะเนาะพานมันเยอะมันก็มีซิตี้บางเตื้อเพิ่นจะมาส่งโป่งส่งป่าแล้วเพิ่นอาจจะมาเจอป่าของเรานะครับผม เรียบร้อยครับสิบห้าหลังไม่โดนตัวนะครับผมแต่เหยื่อหมดลึงทุกตัวแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมไอ้เก่งขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอกาสหน้าไอ้เก่งจะมาแก้ตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไอ้เก่งต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าแต่คืนไอ้เก่งไม่ได้มาจอยเนาะมันก็เลย เหลือแต่เบ็ดครับผมดีนะครับเบ็ดมาหายไปตัวนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเก่งจะพาท่านผู้ชมมาแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะครับผมไปครับท่านผู้ชมกลับบ้านกันครับผม เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว